สวัสดีครับ พัดลมนะครับ หลังจากเปลี่ยนเฟืองส่ายไปแล้วนะครับของแท้นะครับ ได้ไม่นานก็มีเสียงดังก๊อกอีกแล้วครับประมาณเดือนปลายเองครับ ได้มีการเสียงดังก๊อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่ายได้ครับแต่ดังก๊อกน่ารำคาญครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากเปลี่ยนเฟืองแท้ไปแค่เดือนเดียวเองนะครับ ส่ายได้นะครับแต่ดังก๊อกนะครับ ยกขึ้นนะครับพอยกขึ้นใบพัดก็ฟันกับตะแกรงอีกครับเป็นอาการอีกหนึ่งอาการนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปครับจะเป็นอาการใบพัดฟันตะแกรงครับ ดึงปลั๊กไฟออกครับ ตรงนี้มันโยกโยกอยู่นะครับเป็นเหตุให้ใบพัดฟันตะแกรงนะครับเดี๋ยวตอนหน้าจะซ่อมส่วนนี้อีกตอนนึงนะครับ ทำการเสียบปลั๊กไฟเข้าไปครับผมหงายพัดลมขึ้นนะครับ ลองหงายพัดลมขึ้นให้เฟืองมันไม่ได้รับการกดหนักนะครับให้มันทำงานอย่างสบายนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ดังก๊อกเหมือนเดิมครับ มันก็ดังก๊อกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเป็นที่เฟืองนะครับ เพราะถ้าเป็นที่เฟืองเราแหงนขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีเสียงดังก๊อกนะครับ มันจะต้อง เงียบสนิทนะครับแล้วก็ส่ายได้สบายเลยครับ การดึงปลั๊กออกครับเพื่อความปลอดภัยนะครับจากนั้นก็จะทำการ อันนี้อาการที่สามอาการอีกอันหนึ่งอาการนะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับ เอาให้ถอดจุกสายออกครับ จากนั้นก็ถอด ตัวครอบมอเตอร์นะครับ จากนั้นผมจะลองเสียบปลั๊กไฟเข้าไปครับจะดูเฟืองนะครับขั้นแรกให้ดูเฟืองก่อนนะครับเฟืองขับนะครับกับแกนนะครับ ว่ามัน ดังก๊อกเพราะจุดนี้หรือไม่นะครับให้ดูว่ามันรูดหรือไม่นะครับสังเกตดูที่เฟืองนะครับ เฟืองขับให้ดูที่เฟืองนี่นะครับเฟืองขับหรือเฟืองส่ายนะครับกับแกนล็อกเฟืองแกนเพลาครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้เคลื่อนตัวเลยนะครับสังเกตดูมันจะไปตามล็อกของมันเลยนะครับ แต่ทำไมดังก๊อกครับ สังเกตดูนะครับ อ้าวดังก๊อกอีกแล้วครับ ทั้งๆที่มันหมุนไปตามล็อกของมันนะครับ เห็นน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ มันโผล่ออกมาแล้วนะครับ เนื่องจากตรงนี้มันจะมีแรงกดกันนะครับ มันจะเป็นการงัดน็อตให้ขึ้นมานะครับเมื่อใช้ไปหลายๆปีครับมันจะงัดน็อตขึ้นมานะครับ ทำให้น็อตมันโผล่ออกมาขนาดนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเกิดอาการนี้ก็จะเกิดอาการเสียงดังก๊อกครับ ก้านเหล็กส่ายนะครับ จะดีดกับน็อตนะครับ เนื่องจากน็อตมันคลายขึ้นมานะครับใช้งานไปนานๆมันก็จะคลายขึ้นมานะครับ มันก็จะเกิดอาการส่ายได้แต่ดังก๊อกครับ ตรงนี้ก็คือหัวน็อตที่โผล่ขึ้นมานะครับ ก้านเหล็กส่ายตรงนี้ก็จะดีดแป๊กนะครับจังหวะที่มันรับน้ำหนักสูงๆนะครับ เมื่อเกิดการกดหนักๆนะครับมันก็จะมากดตรงนี้นะครับให้ดังเด้งขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นเราก็จะต้องทำการไขน็อตเข้าไปนะครับเนื่องจากการไขน็อตไม่สามารถไขได้ครับเพราะว่ามันอยู่ใน ที่ตำแหน่งที่ไม่สามารถไขได้ครับ เราก็จะต้องเอาสกรูไลปากแบนนะครับแหย่เข้าไปตรงนี้แล้วงัดออกมาครับ แต่ถ้ามีเครื่องมือนะครับถ้ามีเครื่องมือก็ไม่จำเป็นครับใช้เครื่องมือง่ายกว่าครับ แต่ในกรณีนี้ไม่มีเครื่องมือครับ ให้ใช้สกรูไลปากแบนแหย่เข้าไปในร่องแล้วก็งัดออกมา ก็เป็นว่าเสร็จครับ นั้นผมก็จะใช้สกรูไลนะครับ สกรูไลครับงัดออกมานะครับ ทำการงัดออกมาอย่างนี้ครับก็จะออกได้อย่างง่ายดายครับ
ร่วงแล้ว
หลังจากงัดเสร็จแล้วก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อันนี้ก็คือแหวนนะสลักนะครับสลักที่ล็อกมันครับ เราใส่กลับเข้าไปก็ใช้สกรูไลปากแบนงัดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะทำการถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตเฟืองที่ก้านเหล็กสายตรงนี้ครับที่จับไว้ที่เฟืองขับที่เฟืองส่ายครับ อันนี้ก็คือน็อตเขาจะมีแหวนนะครับ ถ้าเป็นน็อตเล็กใส่เข้าไปก็จะใช้ไม่ได้นะครับท่าน เป็นแหวนใหญ่ก็ใช้ไม่ได้ต้องพอดีของมันนะครับมันถึงจะใส่ได้นะครับ เวลาเราเอาออกเราจะต้องดันขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าเราดึงออกอย่างเดียวไม่ออกครับต้องดันขึ้นอย่างนี้ถึงจะออกได้นะครับ จากนั้นก็ทำการไขน็อตเข้าไปให้แน่นครับ ให้ตึงมือเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับ เวลาใส่กลับไปเข้าไปก็ต้องดกให้มันงอขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ดันพรวดเข้าไปครับ จากนั้นก็ใส่สลักเข้าไปครับ การใช้สลักนะครับในกรณีไม่มีเครื่องมือนะครับเอาให้ใช้สกรูไลปากแบนนะครับ งัดอย่างนี้นะครับ งัดลงไปเลยครับ แล้วให้จิกกับไอ้ตรงร่องของมันนะครับร่องแหวนนะครับ สลักแหวนตัวนี้นะครับ ให้จิกกับสลักแหวนนะครับแย่เข้าไปก่อนครับ จากนั้นก็จิกไว้แล้วก็ งัดครับ เรียบร้อยแล้วเข้าไปแล้วครับ การใส่ก็แค่นี้เองครับ แต่ หลังจากใส่เสร็จก็ต้องหมุนวงแหวนดูนะครับให้ใส่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ครับ งัดอย่างนี้ครับก็เป็นว่าเสร็จให้หมุนดูนะครับถ้ากลิ้งได้ก็เป็นว่าใช้ได้ครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ก้านเหล็กสายนะครับก็ต้องวางในตำแหน่งเดิมนะครับ จะต้องอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณหลังสายไฟนั่นเองครับ ใส่ไม่ได้นะครับท่านท่านอนใส่ไม่ได้ครับต้องเอาตั้งขึ้นมาแล้วก็โยกนะครับมันจะมีท่าหนึ่งที่เข้าได้ครับ จุดนี้จะเข้าได้ครับ จากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไปให้แน่นเลยนะครับหมุนให้ตึงมือเลยครับ แค่ตึงมือก็พอครับ จากนั้นก็จะทำการทดสอบนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้าไปครับ ปรากฏว่าเสียงก็เงียบเลยนะครับไม่มีการแตกอีกแล้วนะครับ เนื่องจากเราล็อกน็อตลงไปแล้วนะครับ จุดนี้นะครับที่น็อตมันหลวมออกมานะครับตอนนี้ไม่ดีดแล้วครับเพราะว่าเราล็อกน็อตบังคับมันไว้มันไม่สามารถที่จะดีดดังก๊อกอีกต่อไปครับ มันสามารถให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับ มันต้องให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะส่ายไม่ได้นะครับ ก็จะทำเผื่อไว้สักหน่อยนะครับ สังเกตดูว่ามันจะขยับขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากนั้นผมจะจับเอาไว้นะครับให้มันเฟืองรูดไปเลยครับ ถ้ารูดมันต้องอย่างนี้ครับ อันนี้พลาสติกนี้ ปี 2558 ต้นปีนะครับเขาบอกว่า ได้ทำการปรับปรุงให้ใช้พลาสติกเหนียวกว่าเดิมครับ เพื่อแก้จุดอ่อนไอ้เรื่องส่ายนะครับของพัดลมนะครับ ดังนั้นผมจะลองกดด้านนี้ดูบ้างนะครับให้มันรูดไปเลยครับ เวลารูดมันจะรูดแบบนี้เลยครับ อันนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะทำการ ดึงปลั๊กออกแล้วก็ทำการประกอบกับที่เดิมนะครับ เราจะต้องส่องรูนะครับให้ตรงกับ รูน็อตของ โครงของมอเตอร์นะครับ เราต้องใส่ให้ตรงนะครับ ถ้าเราไม่ขยับให้ตรงนะครับมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็จากนั้นก็ไขน็อตให้แน่นครับ จากนั้นก็เอาจุกทรายนะครับมาใส่เข้าไปครับ โดยการมองที่แกนก่อนครับแกนล็อกเฟืองแกนเพลานะครับเราต้องใส่ให้ตรง รูมันนะครับรูแกนนะครับแล้วก็ทำการไขน็อตเข้าไปครับ ขอให้แน่นตึงมือก็พอครับ ก็เป็นว่าจบนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ